อะไรอ่ะ
เฮ้ย กูเห็นไอ้สัตว์ เฮียเอา
แต่ฟ้าที่หายไปไม่หิวอ่ะนาย
คิวแล้ ว
เฮ้ยกลับทำไมกลับทำไมโอ้ยเหี้ยกลับมา
หมด
ไอ้
ไอ้นี่เล่นเว้นฟูที่แม่งเขาล้อ AM กูยันลูกบวชอ่ะ ไอ้สัตว์ มึงไม่ต้องไป stack นะไอ้สัตว์มึงมา stack กูด่านะ เล่นยังไม่ผ่านอ่ะ
พี่บอลพี่ stack ฟาร์มอะไรนี่มันจะฟาร์มเร็วไหมพี่ไหมเนี่ย
กู stack เฮียแล้วเว้นฟู stack กู stack ก็เฮียแล้วไอ้สัตว์ โอ้โห อุดมไปด้วยเลขฮะ มึง stack ให้แอคนะเขาหลังอ่ะ โอ้ยเฮีย
ไหนเล่นอะไรเล่นอะไรกัน
เอาไป carry เลยเดี๋ยวเราดูแลไอ้เว้นฟูตัวนั้นเอง
ไม่ไหวหรอ
เราดูแลเอง
ได้เดี๋ยวพาแบกเอง่
เชื อถ้าสมมุติว่าอยาก
เฮ้ย
เซลล์สมอง
น้องเขาถามว่าเล่นกลางได้ไหมฮะ
ใครเล่นมิดอ่ะ
กูเตือนเลยนะ
น้อง เขาขอ
ไป offlane
ปีเตอร์ขอตัวเน้นๆนะ
กูบอกจำไอ้เว้นฟูได้ไหม จำได้ปะ ฟินิกอะ
จำได้
จำได้โอ้โหมัน
จำได้
<laughs> carry ไหมกลับมาทันนะ
ปีเตอร์ไงปีเตอร์ carry โหด
หรือให้ผมไปบนดีกว่าให้มันเป็นระเบิดเลนปีเตอร์ปะ เอาอยากหัวบวมเปล่านะเอางี้
อ่า
อยากบวมขนาดไหน
หัวบวมเลย
ปีเตอร์ก็แค่1 vs 5ดิยากอะไรวะ
ได้ กูลาก เงียบแล้ววะเริ่มไม่มีเสียงหัวเราะเป็นไรเปล่า
<laughs>
ไม่ต้องหัวเราะเกมเนี้ยเดี๋ยวเรื่องรู้เรื่อง แต่สักพัก
โอ้แต่ทีมมัน skill
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอ้า
มันแรง
ก็ลองดูชื่อเกมที่เล่นอะไรอะ CK อะลองไปนั่งดูดิว่าใช่ไอตัวนี้ป่ะไอฟินิกอะ
CK ที่แบก AM อะนะ
CK ที่แบกอะเดี๋ยวรู้เรื่อง
โอ้โหไอ้เฮียอยู่เลนกูดู
ใช่ป่ะ
ใช่เลย
จำชื่อได
ไม่
้
มันอยู่ที่น้องหรืออยู่ที่ AM
เดี๋ยวรู้
อ๋ออันนี้ลูกเพจพี่บอลเหรอที่เล่น mid lane
เขาเป็น FC Ananped กูก็เลยลากมาสักหน่อย
เขาโกรธ
อยากเล่นกับพี่เป็ด จะเล่นพี่เป็ดแน่นอนกูบอกเลยไม่ได้จะเล่นด้วยนะจะเล่นนะ <laughs> กูบอกเลยตอนนี้หัวเราะแต่เดี๋ยวบอกเลยแห้ง
ไม่ ถ้าดู BC มามันก็ต้อง ซึมซับบ้างต้องเรียนรู้บ้างแหละ
ก็เหมือนฟินิกซ์ตัวเมื่อกี้
ถ้าเกิดคนที่ดูเขามีอะไรให้ได้เรียนรู้อะ
เอาง่ายๆฟินิกซ์ทั้งเพจอะเล่นเหมือนกันหมดคือ train มาอย่างดีเดี๋ยวดูตัวนี้
จากที่เดียวกันเหรอ
นะ train มาที่เดียวกันเข้าคอร์สเดียวกัน
เออฟีลิกตัวที่แล้วเขาก็เล่นดีนะ
ดี
เล่นดี
ตัวที่แล้วเล่นดี
ขนาดคนสอนไม่ดียังโอเคเลย
เล่นไม่เป็นคนสอนเฮ้ยแล้วใครปล่อย rune เล่น offlane เก่งๆศึกษาจากไหนเหรอครับ เกมหน้าไหม
นี่ ดูนี่เลยดูเกมนี้เลย
เดี๋ยวดูเกมนี้ดูเกมนี้อันนี้นี่ก็ได้ ยูทูบเบอร์นะแต่ว่านี้จะเป็นสายตลก
ไอ้
ไม่ได้สายเก่ง ถ้าสายเก่งเดี๋ยวดูผม <laughs> ไอ้บอลเลี้ยงดีเนาะ
<laughs> ไอ้เหี้ยคีเว็บแรกชมตัวเองแล้วไอ้ซัด โอ้โหดีนายคีป5ตัวไอ้เหี้ยมอฟฟิงเฮ้ย
เอาจังวะ
ไม่ต้องมีวิดด็อกเตอร์มั้ง โอ้ย
เฮ้ยแจกอะไร
โอ้โหทีมเอ้ย
ไอ้เหี้ย
สบายหรือเปล่าตอนนี้ถามก่อนว่าสบายหรือเปล่า
ไม่สบายแล้วมันได้ค่าเนี่ยตอนนี้ไม่สบายแล้ว
ไม่สบายสบายอันนี้คือว่าจุดเริ่ม
แล้วหมูได้
เฮ้ยไม่ดอกของไม่เอาของมาให้แครี่
ไม่รีบมารีบมา
โอ้โหทีมเอ้ย
รีบรีบ รีบรีบรีบ
สอนลูกเพจยังเนี่ยอันเนี้ย
รีบอยู่รีบอยู่ เนี่ยเดี๋ยว ต้องไปดึงคลิปให้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะ
ประทับใจให้จริง
ไอ้เหี้ย
ยังไงด้านบนอ่ะไม่ต้องรุดแล้วไอ้ด้านบนอ่ะ
พอหมดได้กินเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
เหี้ยอะไรวะน่ะ มันจะเอากูใช่ไหม เอาไปเทรดให้แม่งตายบ่น
วิดด็อกก็สอนแล้วว่าเล่นยังไงอ่ะไม่ได้จำ
แม่งแย่มากเลยอ่ะแบบเราไปเทรดให้แล้วตายมันโทษซับไอ้บ้า
ไอ้คำว่าเทรดให้โหเดินไปโดนเขา skill ตาย
นี่ยันแค่น้องมันลากขี้ป่ะไอ้หนุ่มนี่มันเอาเรื่องอ่ะ
เอามัน เอามันบอลน้องพี่ บอลน้องพี่
ใช่ฆ่ามันนะ
บอลน้องพี่บอลน้องพี่
บอลทำอะไรอยู่
บอลน้องพี่ บอลน้องพี่
น้องชายน้องชาย
ไอ้เหี้ยบอลมึงแม
solo double kill
่งมันเหตุสุดจริงว่ะ
และเทงโก้เทซื้อให้รับโอ้ยทีม
ไอ้เย็นเย็นกำลังมาไก่มัน
ไม่เคยได้สักอันไม่เคยได้สักอันเลยอ่ะ3 นาทีแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยก็กูเอาเลือดกูไปเทรด
เอ้ยใส่มันมึงทีมเนี่ยทีมโอ้
กูเอาเลือดกูไปเทรดมึงจะทำอะไร
โหเดี๋ยวลาดคลิปเองด้วยมอฟฟิงทำเองทุกอย่างมีทับไว้ทำไมวะ
เฮ้ยซับ ไม่นี่บอกมิ้นเลยเหรอซับอ่ะ
ไม่บอกเอาตัวรอดเอง
โอ้โห ไอ้ เฮ้ยน้องชายเล่นดีมาก เมื่อวานไม่ได้เป็นที่น้องชายเลย
เฮียโกหกเด็ก เพราะว่าแหละ หลอกไปแล้ว6 ล้านคนหลอกอีกคนจะเป็นไร โอ๊ย
โอ้โหตกใจ
โอ้โหแล้วลากคลิปมาให้กู ของจริงว่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแปลว่ามึงกวนส้นตีนกูละไอ้เหี้ยตอนที่เล่นกับกูมึงเล่นเหี้ยจังวะ ฮะ ไอ้วาชิกูสงสัยว่ะ
บอลน้องชายพี่
ทำอะไรอยู่ เอาให้มันตายดิ
ไอ้เหี้ยทีมเราใครตายไป3ตัววะ
สองตายเพื่อทีมอย่างเงี้ยเขาเรียก
ไม่แล้วจะหยิบของมาให้ไหมถ้าไม่หยิบจะได้เอานกมาส่งมาเอง
เดี๋ยวหยิบให้ก็พูดดีๆสิ
แล้ว
เลี้ยงอย่างกับ เลี้ยง
Solo double kill
<laughs> มึงมากับกูทำไมเนี่ยมึงไม่ไปเก็บข้างล่างวะ
เดี๋ยวพี่เก็บเองน้องชาย
ไอ้สัตว์แล้วมึงก็ทิ้งกูอย่างนี้เปรต
เอาพี่เก็บเอง
ไอ้เหี้ยไอ้หมา โอ้ยไอ้เหี้ยนี่โอ้โห โอ้ย ไอ้เหี้ยลูกซองว่ะ
ทำดีเดินทำดีทำดีนะดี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 
ไอ้เหี้ยแจกไม่หยุด
ไม่โดนติ๊บว่ะเฮ้ย
มาติ๊บกูด้วยไอ้สัตว์เย้ยร้อน
ไอ้เหี้ยโดนติ๊บ
โอ้ยเหี้ยเอาจริงเลยเอาแบบเอาความเอาจริงเพิ่มขึ้นอีก 3% พอเล่นไป 2% มีปลาน้ำปะ บนปลาไหม ปลาน้ำ ไอ้เหี้ยไม่ดูวะไอ้
อะไรนะ โอเคขอบคุณครับ
มันฆ่าไม่ได้มันมีเป็นปัง
เหี้ย เข้าใจแต่ว่าไอ้นิกมันไม่ดูแมปดูมงดูแมปมันไม่ดู
ไปสแต็กคลิปไป
มันไม่นี่เลยมันไม่เคลียร์วงเคลียร์วอร์ด
ไอ้เหี้ยน้องอยู่ตั้งนานไม่โดนด่ามาปุ๊บด่าน้องเลย
<laughs> มาตรฐานผมสูงเวลาผมเล่นน่ะ มาตรฐานผมสูง
น้องชายฝากสแต็กเว็บนึงได้เปล่า
ไอ้เฮียพูดอะไรก็ฟังวะทำไมตอนกูพูดไม่ฟังวะ
เราพูดไม่ดีกับเขาหรือเปล่า
ไม่นะ
ไม่เราไม่น่าเชื่อถือหรือเปล่าต้องพูดงี้
<laughs> ไอสัตว์กูใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็เฮียแล้วกูเนี่ยแหละโอ้กูรอดอย่าไปตีเดี๋ยวก่อนมันระเบิด offlane ติดฟาร์มว่ะ offlane เฮ้ย offlane กูน่าจะตึงว่ะ
เดี๋ยวขอไอชุดนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเลย
ได้เอาที่พร้อมอ่ะ
เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะโอ้โหสี่ตัวเลยอ่ะทุกคน
พี่ขอเว็บชุดนี้ก่อนวะได้ขอละ
สี่ตัว carry ดึงมาสี่ตัวเลนอื่นก็สบายแล้วปะ
ไปช่วย
โอ้โหไอ้เฮียมึงแบดเก่งยังวะ พ่อมึงตีเทนนิสเหรอ โอ้โหไอ้เฮียกูวิ่งตั้งแต่เหนือลงล่าง กูยังไม่เห็นหน้าวิดด็อกเตอร์
อะไรนะโทษไม่ชัดไม่ชัด โทษโทษโทษ
ไอ้เหี้ย carry ทำให้ทุกอย่างอะเฮียดูดิ
มันไม่
เดี๋ยวพี่เล่นเดี๋ยวพี่เล่นเอง
เฮ้ยไอ offlane ไม่เอาเลยเหรอ
อ้าวบอกไปแล้วเฮ้ยขอชุดนี้ก่อน
อย่าแบดแม่งหิวไม่หยุดเลยครับ
เฮีย เล่น mid dog ต้องมาแบก offlane ว่ะ ขนลุก
มาวีด็อกมาบนวีด็อก
ไอ้ไม่ต้องทำผิดแล้วก็ต้อง
มา
ไปสร้างผลงานเองอย่าเอาอย่างนี้ เราต้องไปทำผลงานเราเองจะมาบอกไม่ได้หรอก
ทำเองกันนะ
เดี๋ยว
เฮ้ยเอาวะ
นะเดี๋ยวนะวาร์ปปูดาวครับผมแป๊บนึง ติดหายละ
ใครเขาเล่น carry ฟาร์มกัน
นี่
power กูหายไปไหนวะ อ๋อเข้าป่าจนอ๋อโอเค ได้
บวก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 
ต้องการสตันใช่ไหม
เฮ้ยสี่กูอยู่ไหนวะ
ห้านี่ห้า
ทีเดียว มึงวิ่งไวยังวะเป็นทอนติ
เซนทอเซนทอ ไม่เปิดแมปให้ผมเลยอ่ะ
เปิดแมวเอ้ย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 โอ้โหยติไม่ดูอะไรเลย
ยิงคิว
ว้าวดีขึ้นเลย
ตายแล้วอุ้ยไม่ถูก เฮ้ยเฮียมันเล่นดีกันจังวะทีม บนซ้ายบนอยู่บนอยู่บนนม
ป้อมได้นะป้อมได้นะ
ใช่เหรอ
เออสาบาน
ไม่
ไม่โกหก
ไม่เห็นอ่ะ
น่ะไอ้เฮียกูยังเห็นเลยไม่เห็นได้ไง
โอ้ตาไม่ได้มองตรงนั้นอ่ะขอโทษได้ป่ะ
เอเธอร์เลนเหรอ
วิดด็อกกูมาแล้วก็ตามมาอันติแบบอันติคีบอะแล้วตาย
ดู assist ดู assist ของเนี้ย โอ้ยตายแล้ว แตงโม
ไอ้เหี้ยวิดด็อกไม่เอา
กูตาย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 
ฮะเราไม่เอาอะไรอะฮะ
กูตายค่ะ
แต่ว่าฟินิกเราเล่นดีนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ฟินิกเออฟินิกเล่นดี
ถามจริงเอาจริงเอาจริง
จะได้ไม่แย่
เดี๋ยวเช็คบอร์ดครับ ไม่มีเต้นนะ
พี่นิด
โอ้ย
วอร์ด
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ายังเข้าไปไม่ได้
คือกูเสีย ulti เพื่อ support อะแบบพูดยากอะ
อ้าว
ใช่แหละ เราก็เต็มที่ด้วยกันอะ
เฮ้ยทำไมกูเล่นแล้ว map มืดจังวะ
เราเดี๋ยวนะคือ คุณฟินิกซ์เนี่ยที่ว่าเล่นดีๆของคุณอ่ะเขาไปวาดเห็นไหม เขาไปปักตรงนู้นน่ะเขาไปดูแคมป์ดูธรรมชาติเห็นไหม
ไหนตรงไหนใคร
เนี่ยของเขาทั้งหมดเลย
แล้วในตัวเมื่อไรปักอ่ะเนี่ย
ก็เมื่อกี้ปักไปแล้วแต่ว่ามัน
แล้วนี่คือถือไว้ทำอะไรอ่ะ เมื่อไหร่อ่ะ
กำลังเดี๋ยวแป๊บรู้เลยแป๊บเดียว โอ้โห
มีติไหมมีติไหมมีติไหมี
ม
ดี
รอคนที่รักกันอยู่ อ๋อ
เปิดให้ก็แล้ว
ตอนมีความสุขก็อยู่ด้วยกันเฮ้ยนี่เก่งฉาดอะมันวิ่งไม่ออก
แต่ถ้าเอาล็อกขามาตอนนี้จะมี damage เหรอ
มันวิ่งไม่ออกอะมัน
แล้วใครจะตี
ล็อกขาก็ดีเฮียล็อกขา
ไงนะ
มันต้องรอก่อนมัน
ฟังกันนะ เราลองเปิดใจอะเราจะยึดติดภาพเหมือนเดิม
ออกประจำแต่ตอนนั้นมันมี damage ไง sup 5มันยังเล่นได้ไม่ได้แบบรอตายอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่ได้ กูร้อน อะไรวะกู มึงจนขนาดนั้นเหรอมึงเล่นสี่ไงมันจนอย่างนั้นวะ
ทีมกูอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย
เอ้ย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 
เฮ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง ทำได้ไหม
ได้ปะ
ได้
ล็อกข้างในให้อ่ะ
สวย เนี่ยมัน
โดนล็อกขาโดนล็อกขา
ว่ามอฟฟิ่งมันทำให้หมดแล้วว่ะ
ไอบอลก็ทำแต่ตอนนี้บอลโดนอ่ะ โอ้เล่น sup 5ต้องไปตายแทน offlane เล่นไงนี่ จะได้ยังไงวะ ไม่ยืน
ไอ้เหี้ยกูไล่ SF
ก็กูได้แต่ assist เลย
เออ
เบรกข้างหน้าเลยโอ้โห
SF มันหนีจะตายแล้วแทนที่เอา SF ให้จบ
เอาทีม
เออ
ไอสองซับอะ
ให้กูล็อกขาแต่วิ่งหนีพูดยาก
รับทุก skill แล้วอะมอฟฟิ่งอะ
เดี๋ยวเรายืนด้วยกัน ไม่เอาเครดิตเกินไป
ตันสองอ่ะตันสองตันคอสองเอาอะไรอีกวะ
ไปเอาป้อมบนดีกว่า
เมื่อกี้ กูทำอะไรบ้างวะเมื่อกี้เราเช็คแป๊บนึงอ๋อกูฆ่า sniper
ไอ้เหี้ยก็แค่
โอ้โห กูตีเลือดมิดหลอดไอ้เหี้ยวิ่งมาปา coconut water ทีเดียวไอ้สัส
คือเล่นแต่คือเอาไอ้ขึ้นอีมอลด้วยตัวเล่นตัวง่ายๆป่ะ W ตัวเดียวอะไรเงี้ย แบบ W อันติง่ายๆ VK ตัวยากๆไม่ค่อยเล่น
โอเคก็เมื่อกี้ไงโชว์ไปแล้ว
ไม่ค่อยทำเป็นตัวเปิดจังหวะต้องแบบ
ต้องเปิดให้ดูแล้วเกมนะ ไอ้บอยที่เปิดจังหวะตรงนี้ไงเห็นไหม
เอ
หลายๆช็อต
อ
<laughs> อยู่ไหนวะ มึงนั่งอยู่ไหนอะ เอาเดี๋ยวขึ้น
อ้าว มีสับเอ็มมีสับเอ็มมีสับ
พี่ดักข้างหน้า
เฮ้ย
อะ
กูเห็นไอ้สัส
อะไรอ่ะ <laughs>
ทิปยังไง
กูจะกดพิมพ์
มึงตีกูทำไม กูทำอะไร
พี่ไม่สาดอันติพี่คนโดนอา
ต่อให้มันหน่อยต่อให้มันหน่อย
เอาให้หน่อย
โอ้ย
และอันติอย่างนาน
เนี่ยเกมไม่สนุกเอ้ย
เจ้ากันกับครอบตรงนี้โอเคป่ะ
ไม่เจ้า
เจ้าอันนี้ถือว่าเจ้า
อันนี้กดผิด
โอเค
อันนี้ก็ผิดอันนี้ก็ผิด
อันนั้นตั้งใจ
ไอ้นั่นยังลงมือทำนะ
อันนี้เจ้าขายของผิด เราแบบลั่นไม่แต่ขายของผิดไม่ควรขายของผิดเลย
โอเค ได้ นี่เราพร้อมไหมยังมีเอจิตอยู่ เนี่ย3-2 วิเนี่ย แปลว่าเราแบบ เราไม่เข้าใจไง
มันบอกว่ามันอยู่มัน
เรา ยังไม่เข้าใจการเล่น offlane ไง <laughs> จังหวะที่แบบว่ากระสุนมันลงมาเราจะเห็นตัวแป๊บนึงจังหวะนั้นแหละ
ไม่เข้าใจไปได้ตามทันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เข้าอะเข้าได้ทันไหม
ทันแน่นอนทันแน่นอน
ทันแน่นอนทันแน่นอนบิงมึงยังไม่มีเลย
แน่นอน
เออ
พี่ จะไปทันอะไรอ่ะ
เดี๋ยวทำให้ดู
2 1
ก็จะไม่ทันได้อย่างไร ไม่ตายเฮีย
ทันปะ
แม่โรชานกูหมดกลางคันอีก
ชิบหายแล้วไอ้สัตว์อันนี้มันเป็นความผิดพลาดของใครวะ
ของเองอ่ะพี่
ของพี่เหรอ ท้ายหลุดไอ้สัตว์
โอ้โอ้อ้าวอ้าวอ้าว
ไอ้เหี้ยนะแม่งมาตันกูไอ้คีบหมานี่
อยู่ทำไมอ่ะอยู่ทำไมอ่ะ
คีบหมาตัน
โอ้แบดดอนตัวเดียว
ไอเซฟได้ไหม
เฮ้ยได้ป่ะได้ป่ะ
ได้
อุ้ย
ทำไมเลือดมันขนาดนั้นวะ
ไอ้เหี้ยไปยิงไอ้นั่นวะ
ไม่ใช่มันไอ้นี่เว้ยมันไอ้นี่เฮียอากานิมอาแบดปะ
เซปเตอร์อ่ะ
มันคืออากานิมอาแบดใช่ไหมใช่ใช่
ใช่
ไม่ใช่อาการนี้ของอับดอน
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
เอาใหม่อ่ะ มันจะการอีกกี่รอบไปสัตว์
เอ อ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันจะตายแล้วไปอากานิมอับดอนอยู่นะ บ้าบอ
เฮ้ยอะไร
พยายามแล้ว
สี่วิสี่วิสี่วิโอเค
เฮ้ยโอ้โห
โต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 
<laughs> เฮียเอา
อ่าฮะสายฟ้าที่หายไปไม่หิวอ่ะนาย
หิวแล้ ว หิวแล้ว ทำเท่าไหร่ถึงจะพอเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่หิวเมื่อกี้ก็ยิงทีหนึ่งแหละไปยิงอาบาดอน
ไม่มันอะไรที่มันเข้ามันฮิวหมดเลย damage เข้าอ่ะ มันชิ่งไปโดนไง จะวางคาถาก็ยังไงอยู่รู้สึกแย่
คือทีมกูไม่มีคนเปิดก่อนเขาต้องกูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
จะได้รู้ไงว่าปกติก็เล่น
เข้าใจแล้วทำไมเล่นวอยแล้วเป็นงั้นน่ะไม่กล้าตัดสินใจไง
จะชอบตรงนี้
40 นาทีทุกเกมอีก
นี่ติดมาดีทุกเกมเลย MR หายากกว่าเงินนะสมัยเนี้ย อยู่ยุคนี้แล้ว
แต่เวลาแพ้อะ
อยู่
20 นาที
มันอยู่สู่ยุคนี้แล้ว
อันนี้เคยชนะสามตาติดป่ะ
โอ้ยปกติ20
อ๋อ
ตายแล้วมั้งหนุ่ม กูเนี่ยตายแล้วมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยกลับทำไมกลับมาโอ้โหไอ้เหี้ยกลับมา
หมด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 แห้งแห้ง
ไอ้เหี้ย
กลับทำไมมันแห้งมันฮิวมานาไม่มีเราเป็นซับ นายจะเล่นโดยไม่มีเราไม่ได้เหรอ
โอ้โหเอาหมดแล้ว
เนี่ย MVP ก็ต้องใครอ่ะ
ปีเตอร์อยู่แล้วโอ้เมื่อกี้หนีเลยไอ้เหี้ยเนี่ยช่วย skill stun ดูรู้เลย